น้องชายที่น่ารักสนับสนุนเข้ามานะครับผมเป็นโซโรบูทห้าสิบสองทับห้าสิบสองนั่นเองใกล้ตายแล้วนะครับผมโดนผมแน่ตีตีปุ๊บปุ๊บโอ้โหชุดเดียว
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสน คน รับกลาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ เออ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านที่น่ารักทุกคนหนุ่มสาวหน้ามนคนรักวันพีชกันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้นะครับผมคุณอยู่กับช่อง Artornative นะและผมจะกลับมาเล่นโซโลอีกหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งรหัสนี้นะครับผมเป็นรหัสที่น้องชายที่น่ารักสนับสนุนเข้ามานะครับผมเป็นโซโลบูทห้าสิบสองทับห้าสิบสองนั่นเองนะครับผมนะก็ขอบคุณจริงนะครับผมมาพร้อมกับเหรียญลูฟี่เอ่อเหรียญลูฟี่วาโนคุนินี่นั่งคิดนั่งคิดอยู่เหรียญลูฟี่วาโนคุนินั่นเองนะครับผมเออนะก็เหมาะเขามากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู gameplay กันแบบยาวๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็พากย์โดยผมนั่นเองนะ Artornative นั่นเองนะครับผมฝีมือโดยผมเองนะครับผมมาชมกันเลยนะสำหรับโซโรนะครับผมเป็นร่าง อี เอ็กซ์ ที่ตอนนี้กลับมาเฉิดฉายนะเออกลับมาเฉิดฉายพอสมควรนะครับผมมาดูกันว่าตาแรกนั้นจะเป็นอย่างไรนะอืมคิงก็ได้ตรงกลางแล้วเขาก็มีนิกระนะครับผมนิกระมาเลยแล้วก็นี่ขึ้นเรือเฟอร์รี่มาเทียบท่าที่แหลมฉบังนะครับผมนะแล้วก็ขึ้นมานั่นไงมีเหยื่อตีรถเดฟไปน้องหลบทมินเอาหูหลบไม่ได้ได้ไงวะบ้าไปแล้วนะครับผมโอ้โหโดนโดนเมเซอร์โดนรุมสกรรมนี่มันเรื่องอะไรกันหลบทมินนะครับผมนะโอ้โหมัน damage นี่มันแรงมากนะครับผมแรงจริงๆแรงจริงๆอู้ติดไฟติดไฟติดไฟไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วติดไฟว่ะอืมอืมทำอะไรวิ่งมาตีตีตัดเดฟไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสีนะครับอย่างนี้เราสู้ไม่ได้นะอืมนะครับผมผมกดแค่เปลี่ยนสีนะ <laughs> โอ้ยมันติดไฟอยู่ไงเออนะครับผมไม่ไงนิกิรีไปหนึ่งทีน้องโอเคบิ๊กมัมใกล้ตายแล้วนะครับผมอืมโดนผมแน่ตีตีปุ๊บปุ๊บโอ้โหชุดเดียวบิ๊กมัมโดนชุดเดียวฮะรู้เรื่องอืมหยอกเย้าพญายมราชโอ้โหโอ้โหโรเจอร์ skill เดียวเท่านั้นนี่อ่าไม่ใช่นิกะนะครับผมเป็นอุตะนั่นเองอุ๊ย <laughs> ประมาทไปนิดนึงนะโอเคครับเกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะครับผมมาเลยเดี๋ยวเราไปตรงกลางเลยดีกว่านะครับผมแต่มีมีมีเหมือนมีใครจะขึ้นเรืออืมอ่ะได้รู้ป่ะลงมาเนี่ยแกต้องจ่ายด้วยมันมีราคาต้องจ่ายรู้ป่ะมันไม่ได้ขึ้นฟรีรู้ป่ะ <laughs> โอเคคิงนะผมระวังนิดนึงมันบินมันบินต่อหน้าเลยไอ้นี่ไอ้นี่งั้นก็นิกิรีไปไปที่เรียบร้อยครับผมตายอะแม่มาบินชนเราแล้วบินบินชนแล้วหนีเรียกบินชนแล้วหนีอ่ะนี่หลบทมินไอ้น้องโอเคระวังนิดนึงมันเคาน์เตอร์นะครับผมผมกดไปแล้วโอเคตีตีตีธรรมดาแรงอยู่นะแรงอยู่นะตีนี่กะโคตรแรงเลยโดนครับผมอ้าวอ้าวอ้าวอยากมีส่วนร่วมอยากดังอยากดังว่ากันเถอะแชงฮะอยากดังอย่าหนีนะบอกเลยเดี๋ยวเราฆ่านิกะได้นะครับผมถ้าฆ่านิกะได้คือจบนะจบนะติดบูทพอดีนิกิรีเรียบร้อยครับผมอยากดังไงอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับผมแชงเป็นไงเออนะครับผมติดบูทนี่แตกแน่ๆนะครับผมนิกิริเป็นสีแดงอะนะโอเคดึงทมินไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไม่ดันนะเพราะว่าศัตรูนะครับผมมีโอกาสที่เขาจะมาร่อยธงบ้านนะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมโอเคอะไรนะอืมตายครับผมบิ๊กมัมไม่ได้เกิดนะแมตช์นี้ระวังนิดนึงอ้าวว่าอย่างไรโรเจอร์ไม่เข็ดแล้วจะโอ้โหไม่ล้มด้วยไม่ล้มด้วยเอาดิอืมชาร์จโอ้โห โอ้คอขาดไปเลยนะครับผมโอเคชนะไปครับสำหรับแมตช์แรกเดี๋ยวไปดูแมตช์ที่สองกันนะครับผมสำหรับ โซโลบุตตันนะ เอาละครับประตันที่สองกันนะครับผมเราอยู่ในด่านของทิเรบราร์กนะครับผมนะด่านนี้ผมก็ชอบเล่นมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นด่านของสายวิ่งจริงนะมันสามารถฉีกดึงธงได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราเล่นโซโลเดี๋ยวเราไปดักนะครับผมนะด่านนี้นิกะเขาไม่มีใช่ไหมโอเคขอไปธงบ้านหน่อยได้ไหมเออนะครับผมเล่นสายบวกหน่อยนะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับผมต้องเล่นโซนไม่หนุกลายหลบทำไมโอ้โหหลบไม่ได้วะจังหวะนี้ราดนะเฮ้ยใครลงมาวะใครลงมาเป็นโรเจิร์ดนะครับผมหวัดดีเพื่อนโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดโดนไปครึ่งหลอดอะไรปาดใครปาดใครเฮ้ยหลบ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 มันโค้ยมันโค้ยมันโค้ยจังหวะมันโค้ยนี่อันตรายนะครับผมตีนี่ตีไงเรียบร้อยครับผมแรงอยู่นะ damage แรงโอ้โหเจอโซโลอีกแล้วนะครับผมโซโลมาดักนะเออได้หมดอะบอกเลยจังหวะนี้เอาดิเอาดิเอาดิเออเลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์โอ้โหเพียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดไหมเนี่ย <laughs> รอด รอดไหมเนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ยโอ้โหจะตายนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบาได้เบาอืมหลบได้นะจ๊ะจังหวะพีเกมนี่แหละคือ perfect perfect dodge ไอ้น้องมาเลยหนึ่งหนึ่งเลยอย่างนี้มาอย่างนี้มาไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไม่แตกเลยนะครับผมเจอ perfect dodge ไปโรเจอร์เหรอ เป็นไงโอเคถอยก็นะครับเดี๋ยวเขาคำมุสลีเราแตกเลยนะครับผมระวังระวังโอ้โหดีดีคิงมาช่วยเมื่อกี้ผม dodge แม่งไม่ขึ้นบันไดวะเออเกือบตายนะครับผมเดี๋ยวพักพักยกแป๊บหนึ่งพักยกแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> เรียกว่าดึงธงบ้างนะดึงธงกันบ้างนะครับผมดึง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 โอเคเรียกว่าคิง พลาดไปนิดหนึ่งนะ เจอคิง โอ้ โอเคครับผมเกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยนะครับผม ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับคุณนะโซโลอ่ามาเลยนะครับผมอยากหนึ่งหนึ่งกับคุณมานี่ไง Perfect Dodge นะครับผมมาดูกันว่าเขากับผมใครจะเหนือกว่ากันนะอืมมาเลยอ่ะดอททำไมตัดเดฟไปก่อนโอ้โหแรงอยู่นะอืมโอเคคิงคิงแกต้องดึงแล้วคิงโอ้โหโดนตัดเดฟเหมือนกันนะครับผมโอเคอ้าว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 ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ <laughs> ทำไรฮะ <laughs> ลนศัตรูสองตัวรนหลบไปเลยขอหนึ่งหนึ่งคิงออกไปคิงออกไปเลยนะเดี๋ยวขอหนึ่งหนึ่งเองโอเคได้เลยเพื่อนขอบคุณ เออโดนไปแล้วก็นิกิรินะครับผม skill เราพร้อม skill เราพร้อมมาเลยเกือบแตกมาผมอยากหนึ่งหนึ่งกับคุณอยากหนึ่งหนึ่งกับคุณว่ะเออมาเลยนะครับผม ตีตัดเดฟไปก่อนนะโอ้โหแรงนะผมจะแพ้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวแพ้นะครับผมอืมโอเคมาดิน้องโอ้โหล้มทำไมผมล้มอะ ผมกด skill ไปแล้วนะครับผมแม่งล้มไงอืมมันก็รบทมินนี่ลุมเหรอลุมเหรอใครลุมอืมไม่กิริไปหนึ่งทีนะครับผมจังหวะนี้ไม่ตายนะครับผมไอ้นี่มันไม่ยอมตายดิอู้มันจะเอาเรามันจะเอาเราไม่ให้ธงเว้ยไม่ให้ธงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คุยเรื่องธงกันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอืมไม่ยอมนะผมถึกเหมือนกันนะบุตตันนะบุตตันถึกเหมือนกันนะครับผมโอเคดีงามตามท้องเรื่องชนะไปนะครับโอ้โห คือไม่ได้ฆ่าเขาเหมือนกันนะตอนนี้ฆ่าน้อยนะครับผมแต่ว่าเรียกว่ายื้อธงนะโอเคเดี๋ยวไปพบแมตช์ที่สามกันเลยครับโอเคครับมาตาที่สามกันนะครับผมทีมเราเท่าไหร่วะมองไม่ทันนะครับผมนะแสนกว่านะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของนิกะนะครับผมที่เขาแสนแปดเหมือนกันนะโอ้โหตึงเหมือนกันมีคนไทยด้วยนะครับผมนี่โอเคนิกะไม่ร้อยนะครับผมระวังโซโลผมดีนะดาบผมแบบเถื่อนมากนะโอเคมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปธงบนกันนิดนึงนะอืมไม่ต้องไปธงบ้านแล้วนะมันเสี่ยงเกินไปมันทำให้ทีมพ่ายแพ้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำทำตัวให้มีประโยชน์นิดนึงอุ้ยช็อตไม่โดนนะครับผมโอเคนิกิริไปก่อนโอ้โหโดนไปเลยอย่างรุนแรงไม่ทำอะไรจ๊ะแตกนะครับผมอ้าวโซโลโซโลเหรอหืมอยากรู้ว่าใครแน่กว่ากันอ้าวอ้าวไม่ไม่ไม่ดูข้างหลังไม่ดูข้างหลังหุ้ยหลบออกมานี่ไง perfect dodge ได้ด้วยนะครับผมแรงแรงเราต้องเอาตรงนี้นะเราต้องเอาตรงนี้ก่อนโอเคหลบทมินออกมานะครับผมตีตีออกไปนิกิรินะครับผมเรียบร้อยฮะ ก็เรียกว่าตายแล้วนะครับผมโซโร เรียกว่าจีนแดงนะเจอผมเข้าไปคนนี้คือของแท้อืมหลบออกมาไปไหนฮะชาร์จไปก่อนอ่ะมันโคซัสเซหนีไปนะครับผมคือตอนนี้ธงบีเลยยังไม่ได้ยึดเลยนะ <laughs> ไม่ยึดธงเลยนะโอเคดึงไปก่อนนะครับผมนิก้าทำอะไรอ่ะ มิกามันจะเคาน์เตอร์ทำไมนะครับผมโอเคอ่าเป็นละอุ้ยอาคาโอ้โหโดนเคาน์เตอร์นะครับเอ้ยไม่ใช่โดนโดนโดน perfect dodge ตีอืมตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหหลบทมินโอ้ไม่ได้นะครับผมหลบไม่ได้หลบไม่ได้จังหวะเรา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 ทำ damage ดูงั้นก็นิกิรินะครับผมอาคาสู้เราไม่ได้หรอกครับอาคาสู้เราไม่ได้หรอกอืมเราไม่ติดฐานะนะครับผมปังไม่ใช่ไม่ติดฐานะขอไปเราจะเด้งเลือดนะครับผมถ้าติดฐานะไฟนะนี่ไงขอขอเก็บเลือดกันก่อนเก็บเลือดกันเราไม่สนธงแล้วตอนนี้ขอไล่ฆ่าแล้วกันนะครับผมน้องๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะตัวนี้ต้องยึดธงด้วยนะครับผมไม่งั้นแพ้นะไม่งั้นคนจะด่านะครับผมโซโลไร้ประโยชน์นะเออมันต้องเล่นยึดธงด้วยนะจ๊ะอืมมาเลยวัยรุ่นโอเค อ้าวอยากเจอว่ะโซโลแข็งๆไงอยากเจอ อืมเอาหลบมาเอาตายนะอย่างเงี้ยอืมติดบูดด้วยเนี่ยโอ้โห skill เดียวแตกนะครับผมโคตรแรงไปไหนเอาทำเพื่อนอ่ะโอ้ยไม่ไม่แม่นนะครับผมไม่แม่นไม่ได้ล็อกเป้าอืมเอาโหตีเราไม่เข้าเลยนะครับผมโซโลนะโอเคโดนแช่ไปมาอืมโอเคดึงเลยเพื่อนดึงเลยเพื่อนอย่าแพ้เราโอ้โหหลบไม่ได้บ้าปะวะหลบยากตายเลยนะครับผม <laughs> โอ้สภาพนะครับผมโซโลผม โอเคครับเกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะรอบสองแล้วตีกันนี่กิรีแตกไปเลยหมื่นเก้าหมื่นหกนะครับผมโอเคอ่ะบิ๊กมัมยายาบิ๊กมัมยาทำอะไรอืมเฮลเวนหลีเฮลเวนหลีเหรออืมทำไมจะดึงธงนี่อ่ะโอ้มันหลบได้นะครับผิวผิวอืมแกเป็นสายวิ่งอ่ะนั่นไงโดนไปก่อนจ้าบิ๊กมัมเกือบแตกแล้วนะครับผมโอเคเราต้องระวังเอ่อ skill shot ของเขานะครับผมนี่ไงอีกนิดเดียวนะครับผมใกล้ตายแล้วโอเคธงเรานำนะหวังว่าจะไม่โดนธงล่างนะครับผมหลบทมินออกมาบิ๊กมัมทำอะไรไอ้โอ้โหแรงจัดบอกเลยว่าบูตตันนี่แม่งตึงอะเฮ้ยเอ้าอย่าดื้อโอ้โห ไม่ทันนะผมผม ผมว่าจะไปสู้กับบิ๊กมัม เซ็งว่ะโอเคไปต่อไปกันเลยครับโอเคครับผมมาตาสุดท้ายกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครอยากเติมเพชรราคาถูกนะครับผมทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็บอกเลยว่าถูกมากๆนะครับผมถูกกว่าในเกม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมหาร้านเติมเกมถูกแล้วนะครับผมถ้าใครอยากเติมก็ไปเติมกันได้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมในด่านของ Water เซเว่น นะก็สำหรับใครที่เป็นเอ่อ เอฟ ซี พี่หลงนะครับผมก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมยุคนี้คือแบบเล่นง่ายมากๆเลยนะสามารถตบมิกะได้ด้วยนะครับผมมาเลยจ้าโอ้เป็นยาซบนะหลบทมินนะผมแต่ยังโดนไงคุณดูดิผม perfect dodge แต่ผมยังโดน damage อ่ะไอ้คือแม่งคือแม่งแบบถือว่าหลบยากนะสำหรับ skill คิงนะครับผมคือมันต้องหลบก่อนจังหวะนึงอ่ะอืมโอเคครับผมสวยครับได้ธงนะอย่างนี้เราถอยได้นะครับผมเราถอยก่อนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอืมอ่าคิงมันล่วงลงมานะมัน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 เขาเรียกว่ามันขึ้นเรือนะครับผมมันต้องโดนเรานะอันนี้กลับมาช่วยนะครับผม ไปไหนจ๊ะไม่หลบได้เลยโอ้โหนี่ไม่ให้เลือดไม่ให้เลือดนะเพราะถ้าเพราะถ้ามันได้เลือดมันมันโหดนะครับผมอ่ะมันตายไปแล้วนะครับผมโดนนิกะฆ่านะโอเคธงกลางว่าไงอืมงั้นผมไปธงบ้านเลยไปตรงบ้านเลยดีกว่านะฮะสายบวกเลยแมตช์นี้นะผมคือช่วงนี้ต้องขออภัยนะสุภาพผมก็เอ่อกลับมาแย่อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าพักผ่อนน้อยนะก็จะพยายามแบบเสียงฟื้นฟูตัวเองนะผมแล้วกลับไป stream ไม่โอ้โห skill เดียวนี่กะเป็นไงยาซบนะครับผมไม่ใช่ยาซบดิตัวนี้เป็นฟรีบรุกฟรีบรุกแตกวะเนี่ยแตกเลยนะครับผมสวัสดีครับคิงโอ้โหคิงมันไม่มันไม่โดดมานะอืมแต่มันโดดไม่ทันแล้วหลบทมินเนี่ย perfect dodge นะครับผมพิวๆหน่อยอือหือกระเด็นออกมานะผมแต่เราไม่ knockback นะโอเคดึงไม่ได้คิงบอกกูดึงไม่ได้กูดึงไม่ได้กูเถื่อนกูดึงไม่ได้ว่าโอ้โซโลคนนี้มันเถื่อนจัดเลยนะอืมใครดึงชนะเลยหรือเปล่านะครับผมโอ้โหจบไปนะน่าจะชนะไปนะครับผมสี่ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยนะครับผมชนะไปไงก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่สนับสนุนคนที่สนับสนุนดีนี้เข้ามาด้วยนะครับผมไงพบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ